ครู่นะคะตอนนี้ใช่ค่ะ ตรงนี้เราจะเปิดเวทีณตอนนี้ทั้งที่ในห้องประชุมแล้วก็ทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถเป็น Q&A เป็นคำถามนะคะ หากมีข้อสงสัยพี่สมชายเรียนเชิญค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่านมนตรีนะที่มาให้ข้อมูล ซึ่งก็ให้อยู่ทุกปีแหละ จะเรียนถามนิดนึงว่า แผนการที่การจัดซื้อครุภัณฑ์ใหญ่ๆซึ่งราคาซึ่งของงบประมาณแผ่นดินเนี่ยเหมือนท่านพูดว่า ต้องมีแผนการใช้อ่ะ การใช้ให้สมกับอะไรนะให้คุ้มค่ากับราคาที่เราซื้อมา ใช่ไหมครับแต่นี้ที่เราซื้อมาแต่ละครั้งเนี่ยผมไม่เห็นคณะเขาเข้าไปตรวจสอบเลยว่า เครื่องมือที่เราซื้อเนี่ยมันถูกใช้คุ้มค่าหรือเปล่า ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง การจัดซื้อครุภัณฑ์ใหญ่ๆเนี่ย ผมมองว่าคณะ ไม่ได้โทษพัสดุแต่คณะทำงานล่าช้าทำให้เราเสียโอกาสในการที่ได้ครุภัณฑ์ตัวนั้นมาใช้นะครับเราได้ครุภัณฑ์ปี68ไอ้67นะครับ ผมสมมุตินะฮะ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าขบวนการจัดซื้อผ่านไปมามันไปได้ของใช้ปี9 67เป็น68 69อย่างเงี้ยเวลามันผ่านไป3ปีอ่ะ2หรือ2ปีมั่งซึ่งมันล่าช้ามากอ่ะทำให้ ผู้ที่ตั้งงบประมาณนั้นน่ะเสีย เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ใช้ของนั้นคุ้มค่าแล้วคณะเองก็ขาดผลประโยชน์ขาดผลประโยชน์ที่เราจะได้จากเครื่องมือตัวนั้นน่ะผมเห็นว่าเครื่องมือแบบเนี้ย มันของใช้แบบนี้มันเกิดขึ้นกับคณะเราบ่อยมากเลยก็อยากถามว่าทางพัสดุเนี่ย ควรจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรที่ทำให้การจัดซื้อมันรวดเร็วแต่สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ขอบคุณครับ
ครับ ตรงที่ คุ้มค่าหรือไม่อันนี้จะเป็นส่วนที่เรา ถ้าคุ้มค่าต่อการใช้งานก็เป็น กรณีของหน่วยงานที่ได้พัสดุนั้นไปแล้วก็ไปบริหารจัดการในให้ตรงกับวัตถุประสงค์ ที่ขอเป็นเบื้องต้นนะครับอันนี้ข้อแรกนะครับแล้วก็ ที่บอกว่า ขอปีนี้ได้อีก2 ปีข้างหน้าอันนี้ น่าจะเกี่ยวกับ กระบวนการงบประมาณ คือทางผมก็จะได้ เริ่มตรงที่ผมบอกตะกี้ว่าเมื่อกองแผนงานแจ้งมาว่า รายการ ที่คาดว่าจะได้อันนี้คือคาดว่าจะได้นะครับซึ่ง ให้ทางส่วนงานสามารถดำเนินการได้ไปพลางอันนี้ทางผมก็จะเร่งโดยเร็วที่สุดก็คือที่บอกว่าพอได้หนังสือนี้ผมก็จะมีหนังสือไปว่า ให้ทุกท่านเสนอแต่งตั้งกรรมการมาเพื่อเดินโปรเซสเนี้ยให้เสร็จโดยเร็วที่สุดแล้วทีนี้ก็ไปรอในขั้นตอนที่ทำสัญญาเมื่อได้เงินงบประมาณมา ทางผมก็เกี่ยวข้องทำได้เร็วที่สุดก็อย่างนี้ครับแต่ในส่วนที่บอกว่า ของบประมาณแล้วก็ อีก2 ปีได้อันนั้นต้อง น่าจะเป็นอีกส่วนที่อีกส่วนหนึ่งนะครับต้องอาจจะต้องเป็น อาจารย์ ช่วยตอบไหมครับตรงนี้
ค่ะ
ว่า
ตอนนี้นะคะท่านมีอาจารย์วิรงรองนะคะที่เป็นท่านผู้บริหารนะคะมีอาจารย์วิรงรองแล้วก็มีท่านอาจารย์อุดมศักดิ์นะคะถ้าเกิดว่าอาจารย์จะช่วยให้คำตอบเพิ่มเติมตรงนี้ก็ยินดีนะคะอาจารย์
เข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นหลายๆปัจจัยร่วมกันนะคะ ลองนึกย้อนนะคะเราจะตั้งงบสมมุติตอนนี้เข้ามาเดือนไหนมกราแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเวียนถามแล้วมันเป็นการตั้งงบของปีไหนคะ ถ้าเดี๋ยวมาเวียนถามเนี่ย ของ69นึกออกไหมคะซึ่งพอตั้งงบของ69เนี่ยกว่าเราตั้งตอนต้นปีนี้นะต้นปี68กว่าเราจะได้รู้ว่าปี69เราจะได้หรือไม่ได้ประมาณเดือนไหนคะ ตอนนี้ต้องตั้ง70แล้วใช่ไหมนี่ไงนะคะคือถ้าตั้งตอนนี้จะเป็นตั้งของปี70แล้วคือนี่คือ วงจรของ รัฐบาลอันนี้เราแก้ไม่ได้คือเขาถามเราตอนนี้คือเราตั้งของปี70ปี69นี้เราส่งไปแล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาจะไปพิจารณาแล้วเราจะได้มาอีกทีนั่นคือความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันตั้ง2ปีตั้งไปตั้งนานแล้วลืมไปแล้วจนกระทั่งมันจำเป็นต้องใช้ก็หาเงินอื่นมาใช้แล้วกลายเป็นที่ของที่ได้มาไม่ได้ใช้อันนี้เป็นเข้าใจว่าเป็น pain point ของทุกคนนะคะแต่อันเนี้ยมันเนื่องจากว่ามันเป็นระบบ ของราชการเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องถอยมานิดนึงแล้วคิดว่าเฮ้ยเราจะวางแผนอนาคตถ้าเราจะใช้ปีนี้ไม่ทันแล้วอีกหน่อยเราต้องคิดล่วงหน้า2ปีประมาณนี้นะคะเพราะว่าอันนี้เราแก้ไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขหรือกลไกที่เราไม่สามารถไปเปลี่ยนระบบของประเทศได้นะคะก็เลย เข้าใจความรู้สึกของทุกฝ่ายเราก็รู้สึกเองว่าเฮ้ยก็อยากใช้ตอนนี้มันต้องตั้งล่วงหน้า2ปีมันก็ไม่ได้นะคะพอหาเงินมาใช้อย่างอื่นแต่ส่งไปแล้วสมมติงบผ่านไปแล้ว มาได้อีกทีกลายเป็นได้2เครื่องพี่สมชายก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะใช้คุ้มค่ายังไงใช้เงินงบประมาณคุ้มค่ายังไงนะคะซึ่งจริงๆตรงนี้ อาจจะเป็นอะไรที่เดี๋ยวในระบบเราอาจจะต้องมาปรับแก้ไขกันเพราะว่า อย่างของการศึกษาช่วงที่ผ่านมาเราเจอประเด็นแบบนี้นะคะบางทีอะไรเร่งด่วนเราได้ไปก่อนเพราะฉะนั้นงบที่ได้มาเนี่ยเราจะพยายามให้มันอยู่ในหมวดที่ใช้ได้แล้วก็ไม่ผิดระเบียบแต่ว่าเป็นของที่เราต้องการใช้จริงๆที่ยังเราขาดแคลนจริงๆประมาณนั้นนะคะ อาจจะต้องมีวิธีการอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นตรงว่าเฮ้ยเครื่องนี้คือบางทีเราใส่ชื่อไปแล้วมันจะต้องเครื่องนี้โดยเฉพาะอันนั้นแก้อะไรไม่ได้แต่ถ้าบางทีมันเป็นระบบอะไรที่เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันสามารถทดแทนกันได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะไม่รู้ตอบหรือเปล่า คำตอบเป็นที่พอใจหรือเปล่าคะ
คือคุรุภัณฑ์ที่อาจารย์พูดถูกนะที่ว่าเราขอเราตั้งงบไว้แล้วฝ่าจะได้ผมกำลังพูดถึงว่าพอได้มาแล้ว เนี่ยงบประมาณเราขอปี67ไม่เป็นไรเรามาได้ปี68เนี่ยเรา สมมุติได้ปี68เราอยากจะรันเมื่อปี68นั่นแหละครับให้มันเร็วที่สุดซึ่งกระบวนการนี้มันไม่เกี่ยวกับสำนักงบประมาณแล้วมันเกี่ยวกับ ขั้นตอนของกระบวนการของเราเนี่ยแต่งตั้งกรรมการไปถึงผู้บริหารไม่เซ็นเซ็นช้าเซ็นเร็วผมมีความรู้สึกว่าขบวนการแบบเนี้ยทางมหาลัยถ้าท่านไปฟัง103วันใช่ป่ะผมจำไม่ได้ท่านบอกเฮ้ยเราพยายามลดขั้นตอนให้มากที่สุด เราพยายามลดขั้นตอนให้มากที่สุดแต่กระบวนการของเรามันยังเป็น โบราณอยู่อ่ะบางอย่างเนี่ยมันข้ามได้อะมันพาสได้แต่ข้ามแบบสามารถตรวจสอบได้ผมพยายามพูดถึงตรงนี้นะฮะเพราะว่าพอจัดซื้อไปเนี่ยผมยกตัวอย่างผมได้เครื่องมือมาตัวเนี้ยผมตามจน ตามที่พัสดุนี่แหละตามจนแบบเฮ้ยมันเป็นหน้าที่สมชายต้องตามเหรอหรือภาคต้องตามเหรอแทนที่จะเป็นเรื่องของว่าทางพัสดุบอกว่าเอ้ยภาควิชานี้ได้เครื่องมือนะขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะส่งนี้ไปท่านทำกลับมาพอทำกลับมาแล้วเดี๋ยวเราทำนี้ต่อทำนี้ต่อแต่เรากลับต้องถามว่าเฮ้ยตอนนี้กระบวนการจัดซื้อของท่านไปถึงไหนแล้ว ผมทำอะไรไม่ถูกนะช่วยบอกหน่อยว่าเราจะทำอะไร ต้องคอยถามอ่ะผมว่ากระบวนการแบบนี้มันเป็นหน้าที่ของ งานพัสดุของผู้บริหารงานพัสดุไม่ใช่ผู้ซื้อต้องคอยตามผู้ซื้อเป็นคนเขียนสเปคแล้วนำเครื่องมือไปใช้ ประมาณนั้นนะครับ
ก็อันนี้เข้าใจว่าอาจจะอย่างที่บอกเป็นหลาย ๆ ปัจจัยนะคะก็ส่วนหนึ่งก็เป็น อาจจะเป็นความล่าช้าคือตอนนี้ที่พี่เท่าที่จับได้ของพี่มนตรีเมื่อกี้เนี่ยคือตอนนี้พอเริ่มมีแว่วๆมาจาก ทางข้างบนเนี่ยเขาจะแจ้งไปที่ภาคเลยเพื่อให้เตรียมเพราะว่าสิ่งที่เรายื่นไปเมื่อตอนของงบประมาณทุกอย่างต้อง revise ใหม่หมดต้องมาเขียน TOR ใหม่ต้องมาอะไรใหม่คือตัวเองเคยเจอ process แบบนี้ก็เลยเข้าใจแล้วทางพัสดุเขาไม่เขียนให้เราค่ะเราต้องเขียนเองทีเนี้ยมันก็จะมีช้าที่เราส่วนหนึ่งพอไปถึงพัสดุนะคะติดนู่นติดนี่ขอแก้ขออะไร ยื่นไปยื่นมาซึ่งเข้าใจว่า process เนี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะทำให้เร็วขึ้นใช่ไหมพี่มนตรี ใช่ไหมคะ
จัดขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับคือตอนนี้อันไหนที่ผมบอกตะกี้ว่าต้องทำสองหนอะไรเนี่ยครับอันนั้นมาอะไรรองที่การท่านใหม่เขารับไปแล้วว่าเดี๋ยวจะ น้องๆก็คีย์ที่เดียวแล้วก็มันวิ่งไปให้เอง ในส่วนของครุภัณฑ์ที่อย่างคุณสมชายบอกมาอันนี้ส่วนใหญ่เวลา ขอไปแล้วแล้วส่งมา ทางผมพอตั้งเสร็จก็จะส่งไปในเมลนะครับอาจจะช้าบ้าง กี่วันอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ถ้าเป็นคำสั่งเมื่อไหร่ก็จะส่งที่บอกว่าขั้นตอนตะกี้ครับว่ามีคำสั่งและมีหน้าที่ แนบไปให้หรือว่า บางทีไม่ได้แนบหน้าที่แต่ก็เขียนหน้าที่ไว้ในนั้น
ค่ะ เข้าใจว่าอาจจะต้องรวบรัดนิดนึงเนาะก็ แต่ว่าเข้าใจ process นี้เลยตอนนี้ เรากำลังเพิ่งเมื่อวานเราคุยกันเรื่อง OKR นะพี่มนตรีอาจจะเอาเรื่องนี้ไปปรับนะคะว่าจะทำยังไงให้ลดขั้นตอนทำให้เร็วขึ้นแล้วก็ทุกคนพอใจนะคะยังไงตอนนี้เข้าใจว่าปัญหา
ค่ะ
รายละเอียดมันคงเยอะแต่เรื่องจาก session นี้เราไม่ได้ลงเรื่องพัสดุอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
อนุญาตมาหนึ่งคำถามสั้นๆ
น้องต๋อง น้องต๋องเป็นคำถามหรือคำอธิบายเพิ่มเติมจากหัวหน้าคะ
ขอเสริมครับ ในส่วนผมเจ้าที่พัสดุนะครับขอเสริม
ค่ะ
คำตอบนะครับก็คือ ตัวผมเองเนี่ยอย่างที่หัวหน้าแจ้งให้ทราบแล้วว่าพอกองแผนเนี่ยมีหนังสือมาจากทางมหาลัยเนี่ยเข้ามาทางคณะให้เราสามารถดำเนินการในการจัดซื้อจัดจ้างของตัวครุภัณฑ์นะครับเบื้องต้นเนี่ยทางไม่ว่าจะเป็นสำนักงานยุทธศาสตร์หรือว่างานพัสดุเนี่ยเราจะมีหนังสือเวียนไปถึงภาควิชาต่างๆหรือว่าหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณว่าให้รบกวนแต่งตั้งรายชื่อคณะกรรมการมาทีเนี้ย process ของตรงเนี้ยครับพอเมื่อมีหนังสือเวียนไปเนี่ยมัน step ที่หนึ่งแล้วเนี่ยเราต้องใช้เวลาเพราะว่าบางภาคเนี่ยนะครับ กว่าจะไปตามว่าจะใช้กรรมการกี่ท่านใช้กรรมการท่านไหนบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกว่าจะมาถึงพัสดุเนี่ยครับ process ที่หนึ่งมันก็กินเวลาไปแล้วพอกว่าจะ พัสดุจะได้รายชื่อคณะกรรมการเนี่ยพอได้มาปุ๊บเราแต่งตั้งกลับไปเนี่ยอย่างยกตัวอย่างของผมเองเนี่ยปัจจุบันเนี้ยผมแต่งตั้งคำสั่ง กำหนดคุณลักษณะเฉพาะของตัวครุภัณฑ์ปีงบประมาณ68ไปแล้วซึ่งในคำสั่งผมบอกหน้าที่ของกรรมการหมดเลยแล้วก็บอกระยะเวลาในการดำเนินการว่าประมาณ30วัน ทำการซึ่งณปัจจุบันเนี้ยเข้ามา20วันทำการแล้วคณะกรรมการยังไม่ได้ส่ง ตัวสเปคให้ผมซึ่งกำลังจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่าในกรณีที่คณะกรรมการส่งสเปคมาคณะกรรมการเขียนสเปคจริงถูกต้องครบถ้วนแต่ว่าในมาถึง part พัสดุครับพัสดุก็ต้องมาสกรีนอีกทีหนึ่งว่ามันมีข้อไหนที่ขัดกับระเบียบอย่างเช่นระเบียบพัสดุของเราบอกว่าห้ามระบุทวีปห้ามระบุประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งเราเข้าใจว่าบางทีคณะกรรมการอ่านตัวคำสั่งหรืออ่าน หน้าที่แล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจพอตรงเนี้ยมาถึงพัสดุก็ส่งกลับไปให้อาจารย์หรือว่าคณะกรรมการกำหนดสเปคเนี่ยช่วย revise แก้ไขไอ้ process ที่อาจารย์พูดว่ามันก็เลยเป็น ข้อ จำกัดบางอย่างบางทีเราอยากจะเร่งให้เร็วครับแต่ว่าด้วยความที่กลับมากลับไปกลับไปกลับมาครับเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกครับว่าเราของงบประมาณไปก่อนล่วงหน้าเนี่ย2
ค่ะ ค่ะ
ปีพอถึงเวลาวันที่เราได้งบประมาณขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมา revise ให้มันเป็นปัจจุบันเพราะว่าเทคโนโลยีเรามันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเราจะได้ของที่มีประสิทธิภาพอย่างที่หัวใจของพัสดุบอกว่าคุ้มค่าครับตรงนั้นนะครับ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องต่องนะคะที่ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะคะ อุ้ย ท่านหัวหน้าใหญ่มา <laughs> เรียนเชิญค่ะอาจารย์
คนฮะอันนี้ตอบนี้แล้วเปลี่ยนเรื่องแล้วเนาะ เมื่อกี้คอมเมนต์ก็บอกว่าผู้บริหารเซ็นช้านะฮะ เพราะฉะนั้นผมขอรับไว้นะฮะ ว่าเป็น factor สำคัญเรื่องอื่นๆยิบย่อยของน้องๆก็ไม่ใช่ฮะ รับไว้นะฮะขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์อุดมศักดิ์นะคะก็ มันมีกระบวนการแบบ รายละเอียดเยอะมากงานพัสดุนะคะ ทั้งเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างไปถึงกระบวนการก็ขอบคุณคำถามถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะคะ พี่มนตรีได้เวทีอีกหนึ่งเวทีแล้วแหละรอบหน้านะคะ เปิดเวทีเรื่องนี้เลย